สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ตัวบ้านอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรีโนเวทกันหน่อยนะคะ เพราะอายุค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน จะเรียกว่าซื้อที่แถมบ้านก็ได้นะคะ เพราะพื้นที่ดินตรงนี้กว้างมากๆเลยค่ะ 137 ตารางวาค่ะ กว้างสำหรับการปลูกบ้านนะคะ มีพร้อมกับบ้าน2ชั้นค่ะ ชั้นบน 1 ห้องนอน ชั้นล่าง 1 ห้องนอน มีห้องน้ำแยกอยู่นอกตัวบ้านนะคะ ก็ปลูกไว้แบบสไตล์ยุคเก่าค่ะทุกท่านก็จะแยกห้องน้ำไว้ด้านนอกนะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ ทำเลดีๆนะคะ อยู่ที่บ้านพระคือ ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ใกล้ทางเลี่ยงเมืองค่ะ เข้าออกก็สะดวก อยู่ติดทางสาธารณะ2ด้าน ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ราคาแปลงนี้ค่ะ 1,290,000 บาทนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ ลงทุนปล่อยเช่าหรือรีโนเวทต่อเติมก็สามารถใช้และปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยนะคะ ต้องปรับปรุงกันหน่อยค่ะ เพราะตัวบ้านค่อนข้างมีอายุเยอะแล้วนะคะ เสื่อมโทรมกันบ้างตามกาลเวลาค่ะ สนใจนัดชมกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดนัดชมแปลงจริง โทรเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ